สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมอนะจะมาทำ random ให้เพื่อนๆที่ใช้ชื่อว่า รักครั้งนี้ของคุณและเขาอ่ะจบลงแล้วหรือยัง ให้ทุกคนทำสมาธินะคะ นึกถึงหน้านึกถึงชื่อคนที่เราดิวอยู่นะคะ ว่ามันจบจริงแล้วหรือยัง แม่หมอขอดูพลังงานไพ่โดยรวมก่อนนะคะ ค่อยมาส่องความรู้สึกคุณและเขานะคะ random ในวันนี้ จะดึงใครเข้ามาเนาะอีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสอดคล้องกับ random เก่าๆที่แม่หมอเคยทำหรือเปล่านะคะ ลองดูแต่ถ้าใครอยากรู้ให้มันแน่ชัดว่าใช่พลังงานของคุณโดยตรงหรือเปล่าก็ต้อง add ไลน์แม่หมอมาดูดวงส่วนตัวนะคะ LON1215 นะคะ ID นะคะอ่ะขอพลังงานไพ่ขอครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าวว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในครั้งนี้รักครั้งนี้มันจบจริงไปแล้วหรือยังนะคะ Queen of Cup นะคะ เดี๋ยวอ่านทีเดียว อุ้ย6ถ้วย จบยากแล้วเนี่ย เริ่มมา6ถ้วยนี้ก็จบยากแล้ว Justice มีความต้องการความยุติธรรมหรือว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งมีตัวเลือกเข้ามา Judgment เป็นวิบากบางอย่างที่พวกคุณต้องมาเจอกัน 7ดาบ มีใครคนใดคนหนึ่งที่พูดไม่หมด ปิดบังซ่อนเร้นหรือทำตัวให้น่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทะเลาะกันด้วยคำพูด หรือมันมีพลังงานบางอย่างที่ว่า ฝั่งคุณน่ะ ติด commitment ไหม ฝั่งเขาติด commitment ไหม หรือทั้งคู่ไหม แล้วมันมีบางอย่างที่ รู้สึกผูกพันกันมากๆนะคะ อันนี้เราอ่านตามพลังงาน เราจะไม่แนะนำว่าให้ใครทำสิ่งใดหรือว่า แย่งเข้ามาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เราจะมาดูแค่พลังงานในว่ามันจบแล้วหรือยังแล้วกันนะคะ ตามนี้นะ มันมีพลังงานของ justice คือความยุติธรรมหรือว่าคำตัดสินอะไรบางอย่าง แต่ว่าไพ่สำรับเนี้ยเป็นผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชาย2คนอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีพลังงานที่ว่าอาจจะเป็นพลังงานของคุณที่ว่าจะเลือกใครหรือตัดสินใจต้องเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว มันมีเรื่องราวที่ทำทะเลาะกันด้วยคำพูดอะค่ะ และการกระทำนะคะ พลังงานนี้มันเหมือนกับว่าจะมีการวนกลับมานะเนี่ย แม่หมอมอง แล้ว6ถ้วยเกิดขึ้น คุณและเขาผูกพันกัน โดยที่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงผูกพันแบบนี้ บางคนเนี่ยเข้ามาเจอกันในลักษณะของความเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน หรือแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่าคุ้นเคยกับผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้จังเลยอ่ะ มีความสุขจังที่ได้นั่งใกล้ๆกันได้อยู่ด้วยกันไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มีความรักและความผูกพันกันอยู่ในนี้ แต่มีเหตุที่จะต้องเลือกบางสิ่ง เอาอย่างนี้มันอาจจะไม่ใช่ในลักษณะของคุณหรือเขาต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ หรือมันอาจจะหมายถึงว่าต้องเลือกระหว่าง การไปทำงาน เลือกระหว่าง สิ่งที่ยังไม่พร้อมเลือกระหว่างคนในครอบครัวกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ มีคนอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์อันเนี้ย มันมีเหตุที่จะต้องแบบ แยกย้ายกันไปนะคะ เพราะมันมีไพ่ของ7ดาบ คือการกระทำและคำพูด ที่มันแบบมีผลต่อใจกันมากๆ เลยทำให้ต่างคนต่างเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วคราวนี้ แม่หมอเขาดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยสิแนวโน้มความสัมพันธ์ว่า จะเลิกกันไหม ต่างคนต่างเงียบเนาะเหมือนหกถ้วยคนที่รักกันมากๆแต่หันหลังให้แก่กันนะคะมีระยะทางในการแยกจาก พวกคุณมาเจอกันนะมันไม่ได้มีเหตุบังเอิญเพราะ judgment ใบนี้ก็คือ สิ่งที่มันต้องเจอสิ่งที่โชคชะตานำพาหกถ้วยก็คือมันยังไงมันต้องเจอว่ามันเป็นความรักในอดีตความรักที่มันต้องเกิดขึ้นความรักเก่าๆหรือว่า คุณทั้งคู่รู้จักกันมายาวนานไม่ต่ำกว่า6ปีขึ้นไปนะคะหรือ7ปีบางคนเข้าเลข7ก็มีนะเพราะว่ามันมีเลข7ดาบ6ปี7ปี11ปีบางคนก็10ปีอย่างเงี้ย5ถ้วยกับหัวมันเหมือนว่าถ้าเกิดว่าพลังงานนี้มันคือเป็นความรักที่ไม่ได้รับ เป็นอะไรที่แบบผ่านการเสียใจเนาะ5ถ้วย ผ่านการเสียใจผ่านการคิดถึงมันเหมือน แยกย้ายกันไปเนาะแล้วยังไงต่อ อุ๊ยแต่ถ้า1ถ้วย Ace of Cup เกิดขึ้นน่ะแล้ว6ถ้วย1ถ้วยขยาย6ถ้วย5ถ้วยคว่ำหัวขยาย Queen of Cup มันเหมือนคิดถึงกันนะแต่ว่ามันมี ความห่างไม่ได้คุยกันเงียบหายต่อกันแล้วก็มีก่อนที่จะมาเงียบเหงาอย่างเงี้ยมันมีการสูญเสียหรือว่า เสียใจ กันนะคะแต่1ถ้วยขยาย6ถ้วย1ถ้วยขยาย6ถ้วยอ่ะมันมีความหมายว่า รักครั้งเนี้ยมีโอกาสที่จะวนกลับมานะถ้าเกิด6ถ้วยถ้า6ถ้วยมาคู่กับ1ถ้วยมันจะเป็นเรื่องของรักครั้งเก่ารักที่เราเคยรักกันแล้วก็มีปัญหาต่อกันได้อะนะคะหรืออ่ะ แล้วก็เก้าไม้เท้าแนวโน้มความสัมพันธ์คือถ้ามันมีการตัดสินแม่หมออาจจะไม่ได้มองในลักษณะที่ว่ามีตัวเลือกหรือว่าเรามีใครอีกคนนึงหรือเขามีใครอีกคนก็ได้นะ Justice นี่คือมันมีการตัดสินที่จะ ที่แบบยอมกันไม่ได้ในช่วงที่ผ่านมายอมกันไม่ได้ต้องให้มันแบบจบหรือมันจะเอายังไงสักทางต้องทำอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก้าวไม้เท้ากับหัวคือถ้าคุณและเขามีอีโก้ต่อกันน่ะ ปกติก้าวไม้เท้าเนี่ยมันจะมีกำแพงใช่ไหมคะแล้วก็มีคนแอบอยู่ในหลังต้นไม้ก็คือ <laughs> มันจะมี <laughs> เหมือนว่าเฮ้ย ส่องดูหน่อยดิ หายโกรธยังเนี่ยเข้ามาตอนนี้ฉันจะโดนขวิดไหมเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแบบกลัวกลัวเพราะว่าต่างคนต่างทะเลาะแบบคุณจะทักข้อความไปก็กลัวเขาจะพูดไม่ดีกับเขาจะทักข้อความมาหาคุณเขาจะตอบข้อความคุณก็กลัวทะเลาะกันอีกคุณจะใจเย็นแล้วหรือยังแต่วันนี้ก้าวไม้เท้ากับหัวมันมีความเบาความเย็นลงแล้วเพราะตั้งแต่หนึ่งถ้วยเนาะความสบายอกสบายใจหรือว่ามันไม่มีพลังงานแห่งความโกรธอะขนาดจัดเมนต์สำรับเนี้ยเป็นไพ่ของวิบากอะมันยังเป็นพลังงานของการแบบ รื่นเริงดีใจเหมือนจะได้วนกลับมาอย่างไงไม่รู้ว่าดูปลาโลมาใช่ป่ะกำลังกระโจนเข้ามาเนี่ยกำลังกระโจนเข้ามาหาหนึ่งถ้วยอย่างเงี้ยแม่หมอมองว่ารักครั้งนี้ยังไม่จบนะ ยังไม่จบใช่ไหมคะอ่ะช่วยมาขยี้แม่หมอหน่อยใช่เพราะว่า ความเสียใจนะห้าถ้วยการห้าไม้เท้าการทะเลาะเบาะแว้งการที่พลาดพลั้งกับคำพูดตัวเองทั้งคู่อีกคนก็ทำให้อีกคนเสียใจคนก็เสียแบบ มีเรื่องราวเสียใจเสียน้ำตากันมาเยอะอ่ะเขาเองก็อาจจะมีความเศร้าเหมือนกันคราวนี้มันคว่ำหัวแล้วอ่ะ ความรู้สึกโกรธเคืองความรู้สึกทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจต่างๆเนี่ย มันถูกคว่ำหัวลงเพราะนั้นแม่หมอตีว่ามันจะกลายมาเป็นการถึงเวลาที่จักรวาลบอกว่า judgment เนาะถึงเวลาแล้วที่พวกคุณทั้งคู่อ่ะจะได้มาเฉลิมฉลองหรือว่าได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือคำพูดนะคะเราอย่าให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมอย่าทำร้ายกันแบบเดิม รักกันชอบกันก็แสดงออกให้มันดีไม่ใช่ว่าเฮ้ยรักกันชอบกันแต่อีโก้ไงก้าวไม่เท้าอีโก้ไงฉันก็ปกป้องตัวฉันเองนะฉันก็ปกป้องตัวฉันเองเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ยฉันก็ปกป้องตัวฉันเองเธอก็ปกป้องตัวเองไม่มีใครยอมใครถ้าเธอว่าฉันฉันว่ากลับถ้าเธอแหย่ไม้มาจะตีฉันฉันจะ ห้ำหั่นเธอกลับก็ลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันโอเคแล้วอะ เห็นปะมันคว่ำแล้วคือทั้งคู่เนี่ยต้องคิดได้การแยกจากหรือการห่างหายการเงียบทำให้พวกเราทั้งคู่ตกตะกอนความรู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาเนี่ยปัญหาคือเราไม่ยอมกันเราเอาชนะกันแล้วก็พูดไม่ดีใส่กันแล้วไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงใส่กันเจ็ดดาบ คือต่างคนต่างแบบ กลัวบางครั้งไพ่ใบนี้มันเหมือนกับกลัวคำคอรหานินทาก็ได้นะกลัวคนพูดถึงคุณไม่ดีกลัว เขาโดนคนอื่นมองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นการปิดบังความรู้สึกแล้วก็มีหนึ่งถ้วยอันนี้แม่หมอพูดกลางๆถ้าพลังงานนี้มันจะตรงกับใครหรือเอ๊ะอะมันใช่จะมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะมันจะดีกว่ามันจะชัดกว่านะคะ Line ID LON1215 เนาะคราวนี้ นั่นแหละมันเป็นการที่ว่าต่างคนต่างไม่บอกความในใจต่างคนต่างแบบ ไม่พูดความจริงจากใจอ่ะอย่างนั้นอ่ะคุณแม่หมอขยายว่า <laughs> ขยายเจ็ดดาว มันจะมีการเริ่มต้นใหม่มันจะจบยังไงก่อนเนี่ยมันมีการไม่เข้าใจกันแต่ว่าไม่ได้บอกความรู้สึกปิดบังไม่บอกความจริงในใจหรือว่าทำอะไรที่แบบหรือเขาเคยทำอะไรลับหลังคุณหรือว่า แอบทำอะไรโดยที่เขาไม่พูดความจริงแล้วพอคุณจะถามเรื่องราวความจริงทั้งหมดแทนที่เขาจะพูดด้วยอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่เข้าใจและยอมรับสิ่งที่เขาทำเปล่าเขากลับเลือกที่จะฟาดฟันกลับหรือว่าเธออย่ามาแหย่ฉันนะเรื่องเนี้ยฉันไม่ยอมนะถ้าพูดเรื่องเนี้ยก็คือทำจริงหรือไม่ทำจริงก็ตามแต่คนคนนี้มีอีโก้ใช่ไหมมีหน้ากากมีฟอร์มมีสิ่งที่แบบห้ามเสียเกียรติฆ่าได้อย่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นไปได้ที่แบบ ยอมหักไม่ยอมงอในที่ผ่านมาคือไปจี้จุดใจดำบางอย่างเขาแล้วเขาก็ไม่ยอมไงแล้วเราก็รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราไม่ควรไปถามเขาเรื่องนี้แต่พอไปถามปุ๊บกลายเป็นว่า มันเป็นจุดที่เขาไม่อยากบอกใครเข้าใจไหมเขาไม่อยากเปิดตัวตนจริงๆหรือว่าสิ่งที่เขากระทำถึงแม้อาจจะเป็นเรื่องราวที่เคยทำจริงแต่ไม่อยากพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเข้าใจที่แม่หมอพูดก็คอมเมนต์เนาะมีแบบนี้ด้วยหรือเปล่าหนึ่งไม้เท้ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ นะคะถ้าใครที่ไม่ได้รอคนรักเก่าอันนี้มันคนรักเก่าได้นะคนคุยเก่าคนรักเก่า6ถ้วยถ้าใครไม่ได้รอหรือว่าเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วจะไปเดินหน้าไปหาความสัมพันธ์อื่นเราก็ดูคลิปนี้สนุกสนุกไปเนาะอย่าไปซีเรียสนะคะโอเคอ่ะแล้วคนนี้นะความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณตอนนี้คือยังไงอะขอหนึ่งใบอะค่ะ เขาเป็น The Emperor เขาก็ไม่ยอมคุณน่ะเขาก็แบบเป็นคนเก่งนะคนนี้เอาเวลาไปทุ่มเทการงานอยู่ตอนนี้วุ่นวายเรื่องเกี่ยวกับการงานเขาเป็นคนที่แบบ มีความเป็นตัวเองสูงอะเชื่อในความคิดเห็นของตัวเองแล้วถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าสิ่งไหนถูกก็คือสิ่งนั้นถูก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจะขอโทษยากนิดนึงแต่คนเนี้ยเป็นคนที่ถ้าคุณได้ใจเขาก็จะเป็นคนที่หนักแน่น หนักแน่นแล้วก็ ถ้าได้รับความรักจากคนคนนี้เขาก็จะจริงจังอะละกันแต่ว่ากว่าจะได้เป็นแบบนี้ก็ต้องพิสูจน์กันหน่อยอะ ใช้เวลาเอ้ยเดี๋ยวนะ Employer นี่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างศาสนาก็ได้แล้วก็เป็นคนที่อุ้ยเดี๋ยวว่าแล้วก็หรือเป็นคนในไทยในต่างแดนนะคะมีความต่างในเรื่องของหรือว่าฐานตำรวจเครื่องแบบ นักการเมืองหรือว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องถิ่นหรือว่ามีแบบ เป็นคนที่แบบกำลังสร้างฐานะหรือเริ่มจะมีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วก็ได้แต่แม่หมอมองไปในลักษณะของชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษาแล้วก็ คนไทยในต่างแดนได้ที่กำลังหมกมุ่นกับเรื่องงานของเขาอยู่ตอนนี้เขากำลังเคร่งขรึมกับงานเขาเครียดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะแอบดูตรงนี้นะเดี๋ยวเบื่อโป๊สองไม้เท้าไม่ได้คุยกันไม่ได้ติดต่อกันต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเองแต่แอบรอคอยก็ไม่ได้หายคือคนคนหนึ่งอาจจะหายไปฝั่งเขาอาจจะหายไปเงียบไป แบบมันมีความมืดอยู่ตรงนี้เนาะอาจจะห่างไกลกันไหมรักทางไกลนะสองไม้เท้าก็ตีว่าเป็นรักทางไกลได้เนาะ บางคนนะใกล้ๆก็คือแบบ คนละจังหวัดนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานแบบโหข้ามทวีปข้ามแดนได้แล้วก็คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณคุณก็คิดถึงแหละคิดถึงนะแต่เราก็ทำอะไรไปของเธอเธอก็ทำไปสิแต่ถามว่า มันจะมีถ่านไฟเก่าลุกโชนขึ้นมาไหมมีสิดูสิมันมีโอกาสที่ ไฟมันจะจุดอีกครั้งสำหรับเนี้ยไฟติดพรึบๆเลยนะอย่าเจอกันนะ <laughs> อย่าเจอกันนะมีความรู้สึกให้กับกันเยอะมากแล้วยังไงต่อเห็น ความรักครั้งนี้ตอนนี้มันจบความรู้สึกคือมันเกิดเหตุการณ์ที่จบลงไปนะจบลงไปแล้วแต่ยังรอคอยกันอยู่ นี่ไงจบจริงๆนะเนี่ยบางคนจบไปแล้ว1เดือนมีคำพูดที่มันทะเลาะกันหรือว่าตัดจบไปแล้ว1อาทิตย์1เดือน 1 ปีนี่น้อยนะน้อยน้อยคนที่จะเป็น แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ1 อาทิตย์1 เดือน ขึ้นไป แล้วก็ยังไงต่อ แล้วเขาจะวนกลับมาไหม10 เหรียญกลับหัว ตอนนี้พลังงานก็คือมันเหมือนคนที่สูญเสีย คนที่บางคนก็เป็นครอบครัวแล้วได้ด้วยนะ แต่งงานแล้วอะไรแล้ว แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเอกสารการเลิกลาหย่าร้างไปเลยก็มีบางคนนะ เนี่ย แล้วก็แบบ10 เหรียญเหมือนสูญเสีย สูญเสียเหมือนสูญเสียแล้วต้องโดดเดี่ยวอยู่กันอย่างเงี้ย อยู่ด้วยความเหงาแล้วก็คิดถึง อ่ะ แล้วยังไงต่อ พลังงานมันขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วยังไงต่อ จะกลับมาไหม มันมีการแยกย้ายด้วยระยะทางแล้วก็หันหลังให้แก่กันในช่วงที่ผ่านมาแม่หมอเปิดเลยแล้วกัน สองยังไม่มีการปรับความเข้าใจ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจ ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้พูดเนาะ อุ้ยแต่สามถ้วย reunion แน่นอน reunion แน่นอนนะแม่หมอบอกเลย กลับมาได้แน่นอนคน เพราะว่าสามถ้วยขยายด้วย The Death จบไปแล้ว จบไปประมาณ1 อาทิตย์2 อาทิตย์1 เดือน1 ปี หรือถ้าใครจะอาจจะเป็นเลขเบิ้ลเลขคู่ อย่างเช่นเลข4อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบไม่ได้คุยกัน ไม่ได้หันหลังไปต่างคนต่างทำผ่านความเสียใจร้องห่มร้องไห้ ดาวดิ่งกันมาหมดแล้วช่วง <laughs> พูดผิด ก็คือแต่มันผ่านช่วงห้าถ้วยอ่ะห้าถ้วยที่ดำดำดิ่งเศร้าเสียใจหลุมดำอะไรกันมาหมดแล้ว คุณทั้งคู่เริ่มเยียวยาตัวเอง แล้วก็คิดทบทวนพอไปอยู่กับตัวเองแล้วเริ่มเริ่มเริ่มตกตะกอนอ่ะ เริ่มเหงาเริ่มคิดถึงอยากกลับมา อยากกลับมาพูด อยากกลับมาคุยเนี่ยเห็นไหมอยากกลับมาพูด อยากกลับมาคุยขยาย Death นะคะสามถ้วยขยาย The Death แน่นอนยังไม่จบนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าพอไม่มีกันอยู่มันอึดอัดอะแทนที่มันจะมีความสุข มันแทนที่ว่าต่างคนต่างไปอะแล้วจะปลดปล่อยแล้วจะเป็นอิสระต่อการมีความสุขเปล่า ทั้งคู่รู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอึ้ง รู้สึกแบบ กระอักกระอ่วมว่าการที่ไม่ได้คุยกันอะมันทรมาน พอมันทรมานแล้วมันรู้สึกมันไม่โล่ง เนี่ยมันไม่โล่งแล้วรู้สึกแบบบางคนก็10 วันเนี้ย10 วันได้นะ ไม่โล่งแล้วจะเอายังไงต่อไป มันมีลัคนาราศีเข้ามาหมดนะ ตั้งแต่มิถุนตุลกุมพิจิกนะ The Death ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บ แต่ในขณะที่เงียบหายนะคะ คุณทั้งคู่ Page of Swords ยังมีการส่อง ยังมีการรับรู้เรื่องราวของกันและกัน มีเหยี่ยวใช่ปะคะ คอยสังเกตนะ ถ้ากรณีที่เกิดบล็อกกันเกิดขึ้น แล้วก็ คุณและเขาไม่ได้พูดคุยกันเลย หรือว่าแบบมองไม่เห็นกันในสื่อโซเชียลอะนะ เขาจะใช้ IG หรือว่าเฟซปลอม หรือว่า แอดหลุมอะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสอดส่องคุณนะเนี่ยยังไงก็ต้องทั้งคู่ด้วยนะส่องกันทั้งคู่แหละสลับกันเนี่ยแม่หมอมองแบบนั้นแต่สำหรับบางคนก็ยังส่องแล้วก็เห็นกันอยู่มันยังแบกกันไว้อยู่เลยจะไปจบตรงไหนก่อนแต่ว่าเขาจะกลับมาไหมอะนะแม่หมอขอดูให้อีกทีละกันและแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยค่ะจะกลับมายังไงเมื่อไหร่ใกล้หรือยังเจ็ดถ้วยมีการฝันถึงกันด้วยคิดมากคิดเยอะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนึกถึงความทรงจำเก่าๆมีแอบฝันสัญญาณนะทรายในการที่ทำให้รู้สึกว่าเขาคนนั้นน่ะจะกลับมาเจอกันหรือจะกลับมาพูดคุยกันก็คือการส่งสัญญาณมาในความฝันทุกคนจะฝันถึงเขาหรือว่าเห็นลักษณะอาจจะเห็นเลขเบิ้ลหรืออะไรก็ได้นะคะลองดูนะสำหรับบางคนนะคะอ่ะมาต่อคราวนี้ไกลหรือยังล่ะมันแล้วแต่คนเนาะ The Tower เดี๋ยวไม่รู้ว่า The Tower มาทำไมเราเกิดกันที่มันทะเลาะกันยังบางครั้งเขายังคิดถึงคำพูดที่ทะเลาะกันกับคุณน่ะเขาคิดวนคิดเวียนไงแล้วไม่หลุดอ่ะแทนที่จะรีบกลับมาก็มัวไปคิดเรื่องราวเก่าๆที่มีปัญหากันน่ะขยาย Tower หน่อยค่ะขยาย Tower หน่อยค่ะ ส่องแล้วก็อยู่ใน safe zone ของตัวเอง The Hermit ไม่อยากคุยเพราะว่ายังรู้สึกเคืองอยู่บางอย่างที่ยังโกรธอยู่หรือยังรู้สึกแบบยังมีอารมณ์ฉุนเฉียวต้องรอให้เย็นกว่านี้คือคนคนนี้จริงๆแล้วจะหายโกรธแล้วแหละแต่ด้วยความที่แบบพ่อชอบกลับไปคิดเรื่องเก่าไงพอกลับไปคิดเรื่องเก่าแล้วมันก็เลยแบบทำให้ช้าลงทำให้เขารู้สึกนอยกลับไปนอยอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไง <laughs> จะมาไหมเอามาเว้ย <laughs> หกไม้เท้าเดี๋ยวปล่อยให้เขาไปทะเลาะกับตัวเขาเองหรือไปคิดวนของเขาก่อนหกไม้เท้ามายังไงก็กลับมาทุนสังเกตนะ ตั้งแต่สำหรับเอานี่เอาเดทก่อน มันมีการตัดจบเนาะตัดจบกันไปแต่ว่าจะลดอีโก้แล้ว The Death ก็คือจบไปแล้วก็ขยาย The Death ก็คือ3ถ้วยแล้วก็6ไม้เท้ายังไงก็มาแต่ระยะเวลาเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันเดี๋ยวแม่หมอเขาขยายให้ก็ได้สักกี่วันเนาะ คนคนนี้ ต่างคน ในขณะที่ไม่ได้คุยกับคุณอะสี่ดาบ ก็พักใจอะก็คือต่างคนต่างเงียบพักใจแต่คิดถึงนะเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่แบบคู่นี้นะถ้าไม่ได้คุยกันนะเหงาอะเหงาแล้วแบบรู้สึกไม่มีแรงจะทำอะไรเลยเนี่ยสี่ดาบนะคะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเปิดอีกทีสิ Eight of Pentacles มันถึงเวลาแล้วที่จะได้เริ่มต้นใหม่การพูดคุยการขอโอกาส เดี๋ยวยังไงก็กลับมานะคะทุกคนเดี๋ยวได้กลับมาเดี๋ยวดูเวลาหน่อยซิว่ามันประมาณเท่าไหร่อ่ะที่จะได้กลับมาโอ้ยสี่ไม้เท้าขึ้น ดูแล้วกันสี่ไม้เท้าขึ้น มันมาคู่กันอีกแล้วอะเพื่อนๆคลิป random ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่า random ใช้ชื่ออะไรนะแต่มาเหมือนกันอีกคนนึงก็คิดถึงแสงสว่างความสุขบางอย่างสำหรับบางคนเป็นครอบครัวไปแล้ว เนาะแล้วก็แบบคิดถึงแสงสว่างคนที่เคยอบอุ่นคนที่เคยให้ความหวังคนที่เคยให้กำลังใจ อยู่กับตัวเองแล้วเหงาอ่ะอยู่กับตัวเองแล้วเครียดอ่ะเนี่ยบางคนก็เป็นครอบครัวหรือว่าบางคนก็คือเลขเบิ้ลอ่ะ twin flame อ่ะรู้สึกว่าสื่อสารถึงกันได้คิดถึงกันได้ส่วนคุณก็เป็นเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะแบบของคุณก็เป็นแบบเขามองไปที่แสงสว่างนี้ตัวคุณเองก็มองเป็นลักษณะการเริ่มต้นใหม่แม่หมอมองว่าคู่นี้ยังไม่จบนะคะยังไม่จบ ตัดจบด้วยอีกใบขอไพ่ขอดีๆเลยขอพลังงานดีๆเลยรักกันไหมอ่ะขอพลังงานดีๆเลย เขาจะทำทุกอย่าง The Magician เพื่อที่จะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้คนคนนี้ ขอดูหน่อยอุ๊ยเขาก็เป็น The Magician เพราะว่า <laughs> เขาก็เป็น The Magician คุณก็เป็น Queen of Wands ต่างคนต่างเป็นพ่อมดและแม่มดต่อกันดูสิ มันเลยแบบกินกันไม่ลงไงมันเลยรู้สึกว่า เขาพูดแรงคุณพูดแรงคุณก็ไม่ยอมอ่ะคุณก็แบบฉลาดถ้าคนคู่นี้นะฉลาดด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะ อยู่ในสายงานที่แบบหรือว่าแบบมีเซนส์สื่อสารถึงกันได้นะเนี่ยเป็นเหมือนพ่อมดแม่มดเห็นไหมเนี่ยมันเป็นคู่อะไรก็ไม่รู้คู่แปลกๆ <laughs> คู่ทางจิตวิญญาณคู่ทะเลาะกันในหัวอะไรแบบนี้ไหมคะทุกคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเอาแป๊บนึงนะ ทีสิ ขอพลังงานไพ่หน่อยเมื่อกี้มันเป็นไพ่นั่นไพ่ อะไรอะไพ่ช่างมันเถอะ Page of Cup นะคะ Page of Cup จะมีการกลับมาพูดกลับมาคุยกันนะคะได้นะเนี่ย จะกลับมารักกัน แม่หมอมองว่าจะกลับมารักกันเพราะว่า ติ้งอุ๊ยเดี๋ยวเอาอีกแล้วไพ่ใบนี้อีกแล้วฮะปิดก่อนเพราะคุณคือ The Empress ของเขาอะนะคะ The Empress ของเขามันไม่มีใครใจดีกับเขาเท่านี้แล้วว่าไม่มีแล้วจริงๆอ่ะ สำหรับบางกรณีที่มันเป็น The Lover ลัคนาราศีมิถุนได้นะเป็น The Lover ถ้าในตอนที่ทะเลาะกันแล้วเขาดึงคนอื่นเข้ามา ในความสัมพันธ์ เขาจะทำยังไง จะแก้ไขยังไง เขาพยายามจะปรับความเขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะเขาเหมือนกับเขามาง้ออ่ะแล้วคนคนนี้อ่ะแม่หมอดูให้เลยแล้วกันกับผู้หญิงคนนี้ เขาจะพยายามแม่หมอมองว่าเขาจะพยายามปิดเขาพยายามจะผลัก แม่หมอมองว่าเขาต้องการ The Empress อะของเขาอะถ้าคุณแต่งงานกันแล้วยังไงเขาก็เลือกคุณแล้วถ้าเกิดว่าเขาจะพยายามบังคับหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเพื่อที่จะ มีคุณอยู่ในชีวิตอะงั้นต้องดูต่อแล้วมั้งเนี่ยว่าเขาจะยังไงกับอีกคนหนึ่งของเขาอะ แป๊บนะคะ แม่หมอมองว่าเขาจะเลือกKing of Pentacles คือคนที่ถือเหรียญก็คือเลือกคนที่สำคัญที่สุด ซึ่งถ้าคุณเป็นภรรยาเขาหรือคนที่เป็นคนรัก คนแรกคนของเขาที่เขาก่อนดึง มาเขาจะเลือกคุณ แล้วก็ขอโอกาสจากคุณ The Love Two of Cups เพราะเขาออกไปจากชีวิตคุณไม่ได้อะเพราะว่ามันไม่ได้จริงๆอะคือจะเสียใครเสียได้อะเสียคุณไม่ได้อะค่ะ Knight of Cups เนี่ยจะมีการกลับมา แม่หมอมองว่า2 วัน 2 เดือน มีการขอโอกาสนะ2 วันหรือ2 เดือน หรือ2 อาทิตย์อะแล้วคนนี้กับคนที่เขาดึงเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันเป็นกรณีรักสามเศร้าอ่ะเขาจะทำยังไงกับคนคนนั้น Hanged Man เขาจะไม่ไปต่อ มันจะไม่ไปต่อ มันจะความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนหนึ่งจะไม่ไปต่อ Hanged Man นะคะ โอเค จริงด้วยเขาจะไม่พยายามหรือไม่อยากทะเลาะเขาจะไม่พยายามกับความสัมพันธ์ที่เขาดึงเข้ามา พลังงานนี้เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เพราะเขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปอ่ะ ใช่ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณ Page of Pentacles คนคนนี้น่าจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยเหมือนกันนะ พลังงานเด็กกว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยพูดแต่มีความรู้สึก เขายังถือเหรียญอยู่เลย เขายังคิดถึงอยู่เลย ส่วนอันนี้คุณลองดูแล้วกันว่า ถ้าเขามีความสัมพันธ์อื่นที่เข้ามาแล้วเขาต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งอะแม่หมอคิดว่าเขาเลือกคุณนะ เพราะพลังงานเราอ่านในวันนี้ไล่มาตั้งแต่ตลอดอะเขารู้สึกไม่ได้เลยอะที่ไม่มีคุณอะเมื่อก่อนเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะแยะก็ได้7ถ้วย เลือกจนแบบคุยหลายคนหรือก็ได้นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็น commitment อะไรกันอะคุยหลายคนเงี้ย แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า นะมันมีพลังงานของการที่เขาจะต้องหยุดอะหยุดการกระทำหรือว่าไม่อยากทะเลาะคุณเขาก็ต้องชัดเจนกับฝั่งของคุณให้มากที่สุดอะ แม่หมอก็ว่าอย่างนั้นอะ สำหรับบางคนที่มีลูกกันแล้ว ยิ่งเขาต้องเลือกคุณใหญ่เลยเมื่อกี้เห็นพลังงานของเด็ก เพราะเขาจะไม่นี่ไงสามดาบกลับหัว เขาจะไม่ดึงความสัมพันธ์ที่ให้มันเป็นรักสามเศร้า หรือว่าทำให้ปวดใจอีกแล้วอะ ใช่ อุ้ย โอเค ท้ายสำรับสามเหรียญจะมีการกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารทำความเข้าใจกันใหม่นะคะสำหรับคุณแล้วก็ลองให้โอกาสเขาดูนะ ถ้าเกิดว่าคนของคุณเป็นคนที่น่าให้โอกาสอันนี้แล้วแต่คนเนาะบางทีพลังงาน random มาดู 5,000 คนหมื่นคนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่ของคุณโดยตรงนะคะ รับแต่สิ่งดีๆเข้าไปนะถ้าไม่ใช่ก็มาดูดวงส่วนตัวแล้วกันนะคะเพื่อนๆอุ๊ยเดี๋ยวนะแม่หมอขอต่อให้อีกนิดนึงแม่หมอเปิด เจอ8ดาบ ถ้าใครก็ตามที่บล็อกกันอะบล็อกเขาจะปลดบล็อกเพื่อที่จะมาติดต่อคุณอุ้ยเพราะคุณคือ Ten of Cups ของเขาอะดูดิมีการเริ่มต้น นี่จริงด้วยปลดบล็อกความรู้สึกหรือว่าถ้าเกิดเขาบล็อกตัวตนบล็อกใจไม่ทักไม่คุยหรือคุณถามอะไรไปไม่ตอบเดี๋ยวจะเริ่มตอบ เพราะคุณคือคนที่เขาอยากเลือกเป็นครอบครัวแน่นอนนะคะแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่คนคนนี้มีโอกาสเด็กกว่าคุณจริงนะแล้วเขาจะคว่ำดาบลงเขาจะไม่อยากทะเลาะกับคุณแล้วอะเริ่มถ้าใครที่เป็นพลังงานตรงอะแล้วมีคนเก่ากลับมาคนรักที่เพิ่งจบกันไปกลับมาคือพลังงานของคุณเพราะคุณคือเก้าถ้วย คนที่อบอุ่นหัวใจคนที่เขาคิดว่าเลือกแล้วอะว่ามันคือคุณมันไม่มีใครที่จะมาตอบโจทย์เขาได้แล้วอะเท่าคุณแม่หมอเห็นพลังงานนี้นะแป๊บนึงนะจะเจอไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ เพราะว่าอะไรปะเมื่อกี้เจอละ ไพ่นี้คือ King of Wands Queen of Wands คือคู่กัน เราเป็นคู่กัน มันจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือเปล่าไม่รู้แต่เราคือคู่กันคนหนึ่งที่เราต้องมาเจอกันโอเคนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยแล้วก็ใครที่ดูใน YouTube รบกวนดูโฆษณาให้แม่หมอด้วยนะเดี๋ยวแม่หมอจะมาทำคลิปดีๆให้นะคะอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงเพราะว่าน้องสาวขึ้นมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ยนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ